พร้อมยังบ๊อบสร้างเลย สร้างห้องสองสองแต่ยิงกันเองได้ครับ เกมนี้แต่ไม่ยิงกัน ไปรวมตรงกลางแล้วก็ต่อยกันดูที่ใครจะรอดคนสุดท้ายสี่เกม พร้อม
แปะแปะแปะ
พร้อมแล้วสร้างเลย บ๊อบสร้างห้องแล้วครับตอนนี้ มา <coughs> วิ่ง
หนึ่ง ต่อยกันได้จริงใช่ไหม
ไม่เอาปืนไม่
อู้ว่าคือปืนนะ
ไม่เอาปืน ไม่เอาปืน
ปืน
วิ่งไปรวมกันตรงกลางแล้วต่อยเลย ต่อยกันได้ปะเนี่ย
อ้าว ทิ้งเกาะมาแล้วทิ้งเกาะไหม พี่พองพี่พอง
ฮะ
เออเออ ยาย
ซื้อปืนไม่ได้
เกาะไม่ได้
ตกลงไม่เอา
ใส่เกาะไหมเอ้ยอะไร อะไรถือมาทำไมปืน อะไร
มันต่อยกันไม่ได้เนี่ย
อ้าว
เอา
พี่พอง
บอกให้
ตามมา
ผิดแผนแล้วบอกให้มันบอกให้มันแบบยิงกันเองได้ จะออกไปต่อยกันข้างนอก
อ้าว
ล่วงสองเลยงานนี่ผิดแผนไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบหักหลังเราแล้ว
ทำไมล่ะเออ ทำไมเป็นอย่างนี้ พี่ทองจะตายแล้ว
บ๊อบ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วน้องเจ เรียบร้อยโดนไอ้บ๊อบหักหลังแล้ว
ทอง พี่บ๊อบหักหลังไหนบอกว่าไม่ใช้ บอกว่าใช้หมัดนี่ หักหลัง เหลี่ยมเหรอ
อุตส่าห์จะไม่ซื้อปืนซื้อเกราะแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
พี่บ๊อบเหลี่ยม
โดนหักหลังซะงั้นคุยกัน บอกไว้แล้วหักหลังกันซะงั้น
หนูใช้ปืนคู่เลย รัวใส่พี่บ๊อบ ไอ้บอจำกัด ไม่ไม่ไอ้
ไอ้บอลไม่จำกัดหรือเปล่า
เอากระสุนปืนไม่จำกัดไอ้วอไม่จำกัดเหมือนกัน
ระเบิดไม่จำกัดเคลี้ยงระเบิดไป มันเกรียนแล้วใช่ไหม โอ้โห นั่นไงตายระเบิดซะ <laughs> ตายระเบิดซะ ใช้ระเบิดวิ่งไป ลุมมันเลย มันหักหลังเราลุมมันเลย
ทำไม
ตายซะ
ทำไมทำอย่างนี้ ทำไม
<laughs>
ต่อยเลยทำไมทำอย่างนี้
มันหักหลังเราลุมมันเลย
นิสัยไม่ดี
บอกมันสร้างอย่างหนึ่งมาทำอย่างหนึ่ง
แต่หนู ทำนักหนูเป็นคน ไม่ได้ใช้ปืนซ้ำ
ไปมันจะดักยิงเราอะ ลุมมันโลดระเบิด ซื้อระเบิดมาด้วย
หนูคิดว่าเปิดมาแต่หนูปาไม่เคยติดเลยมันเอาแล้ว
อยู่ไหน
โอ้โหขอได้เจ็บ พี่พอเจ็บอยู่นะยิงเจ็บอยู่พี่พอ
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
ต้องไปแล้วต้องไหนต้องเอาต้องอยู่
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
มันเจ็บอยู่นะเออเออพันยาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยระวังนะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อน
อยู่ในไอวอลใช่ไหม
มันมาแล้ว
เจอแล้วเห็นแล้ว
ไอ้วอไอ้วอแรก
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
สู้เขาวอแล้วมาเขาเขา
โอ้ โอ้ จะกระโดดยิงสักหน่อย
ตึงชาร์จบัตเตอร์อย่างตึง
หนูเจยิงมัน มันหักหลังเรา ยิงมันให้ตาย ยิงมันให้ไส้แตกเลย ยิงให้สมองทะลักเลย ยิงให้ไส้แตกสมองทะลักเลย
ใช่หักหลังเรา เราบอกว่าใช้ปืนแต่ ใช้ปืนอย่างนี้หักหลังเรา
มันมาแล้ว โอ้โหตั้งไอ้วอผิดข้าง สองเท่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องระเบิดไป อยู่ทางไหนวะนะ โอ้โห ยิงมันไม่ร่วง
ลวกฟ้า
สวย อ้าว
ฟาดบัตเตอร์
<laughs> ร่วงสอง
ฟาดบัตเตอร์ของหนูเป็นไงอ่ะ
โอ้โห ร่วงสองเลย
พี่บ๊อบใช้ชาร์จบัตเตอร์หนูก็ใช้ด้วย
ไม่รู้อันนี้ใช้ซองควง
หนูก็
ใช้ซองควงมันตั้งไว้กี่เกมวะนะ บอกให้ตั้งสี่เกม
แล้วก็
ดูดิ พูดอะไรไปมันหักหลังเราหมดเลย บอกให้ตั้งสี่เกมมันก็ไม่ได้ตั้ง หักหลังเราหมดเลย
หนูตอนยืนแรกเลยเพราะว่า
ต้องอัดให้เละ ต้องอัดให้เละ
เรามีเพื่อนอยู่
มามามาไป
เรา
มันต้องอยู่ข้างบนแน่ๆ
เขาชนะเราชนะที่สุดเลยนะ
โอ้โห ทางนี้ ทางนี้ นึกว่ามันจะหนีไปอยู่ข้างบน ชุบก่อน ชุบก่อน หนูเจมาชุบก่อน หนูเจชุบก่อน ลงมาข้างหลังนะ หรือว่ามันวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วไม่รู้ ตับแตกไปดิครับ ชุบน้องก่อน
เฮ้ยต่อยศพต่อย
อ้าว
ดังบ๊อบชอบอยู่ตรงบนตู้คอนเทนเนอร์
ไม่รู้มันจะไปแอบอยู่ตรงไหนมัน
เดินแล้ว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 หัวขาว
มันมาแล้ว
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วพี่พงษ์ฝั่งฝั่งฝั่งข้างหน้าเราอะ
ตาย
เอา
ซ้ำซ้ำมัน
สี
<laughs>
มาเตอร์เหรอเอ้ยกองมาแล้ว
มันมาทางไหน
ลงทองอะ
ฮะ
แถวที่ลงหาแถวไปหาแล้ว แล้วมาฝั่งหนูมาฝั่งหนูที่ตรงบ้านเลย
เออ
ตรงบ้าน
โอ้โหยิงมันไม่ร่วง
ที่ไหวสาย
โอ้ยิงมันไม่ร่วงเหมือนเกมมันสโลว์อืดๆเอาสวย <laughs> หนูเจยิงร่วงมันเลย เอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดกระเด็นกลับโอ้โห ระเบิด
โดนยิงเลยเห็นไหมเนี่ย ยิงกันเองเหรอ
ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน ฮะ
โดนระเบิดตัวเองเหรอ
ไม่ได้โดน
แล้วทำไมเลือกตัวอ่ะ
มันอยู่ข้างบนบ้านอยู่บนบ้านชั้นสอง ตาย ชนะ เป็นไงล่ะเจ็ดสอง
อาวุธปืนดูแปลกๆนะพี่พงษ์
เอามี เอ็ม เจ็ดเก้า ด้วยเหรอ เอ็ม เจ็ดเก้า เอา เอ็ม เจ็ดเก้า เอ็ม เจ็ดเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของจำกัด
เฮ้อ โอ้ ยังไม่ได้วิ่งไปไหนเลย เอาตายเอา น้องเจก็ล่วง โอ้
ลูกที่สิบหรอพี่พงษ์เอาไหมล่ะเอ็มสิบเก้าอ่ะ
เอายิงกันได้เหรอ
พี่พงษ์เอาเอ็มสิบเก้ากระสุนกระสุน ทำไร
เอายิงกันได้เหรอเอายิงกันได้นี่หว่าชุบซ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 ุบ โอ้ยมาข้างหลัง
sorry
ซุบก่อนเอามายิงซ้ำอีกโอ้
พี่พงษ์
<laughs> ระวังมันมันเล่นบาเลตมันเล่นบาเลตมันเล่นสไน
เนี่ยไอ้เจอแล้วเจอแล้ว วน โดนอยู่โดนอยู่ยี่สิบหกยี่สิบหก พี่พงษ์อย่าเล่นหัวหนูอย่าเล่นหัว มาแล้วอย่า
มาแล้ว อ๋อโดนมันโดนมันโดนมัน มันของมันจำกัดนี่หว่า เฮ้ยระเบิด โอ้ยิงกันเองอีก ใครวะนะยิงใครวะนะ
เอาที่องค์ตกยากจริงๆ
โทษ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 ยิงกันเอง
พี่พองมาดูเหตุตรงนี้ก่อนนะ
<laughs> เต็มแล้วเห็ดเต็มแล้วเนี่ยกินแล้วโอ้โหเต็มเลย
หนูบอกแล้วไงว่าตรง
ไปไป โอ้เครื่องติดมาแล้วนี่หว่า อ้าวหมด
เปล่า
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หัวแตก แอปบวกประเด็น
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตายซะแล้ว
ฉันรวย หนูได้ไม่อยากไปปรุงเลยเป็นไง
ไปแล้วครับ
หนูเล่นนะหัดใหม่แล้วหนูเติมแล้วใส่เล่นแล้วกว่าเล่นใส่เล่นแล้วคุณ
เออใครยิงวะ
หนูเจอแต่เจอไม่ใช่หนู
<laughs>
พี่พอทำไมไม่ใส่เลย
แล้วมายิงค่อยทำไมล่ะ
ฮะ หนู
ตายดิเฮ้ย ร่วงดิ <laughs> ไม่ร่วงเฮ้ย
หนูไม่ได้ทำอะไรอ่ะพี่พงษ์หนูอ่ะหนูเจ็บ
ไม่รู้ไม่ได้ทำอะไร
แล้วพี่พงษ์ก็มายิงหนู
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
หนูเจ็บ ปั๊มยาเลย พี่บ๊อบสถานการณ์วิกฤตแล้วพี่บ๊อบ
โอ้มันอยู่หลังคามันอยู่หลังคา มันอยู่บนบ้านอยู่หลังคา โอ้ยใครมายิง
พี่บ๊อบ
ใครยิงวะ
หนูยิงผิด หนูยิงผิดหนูเลยพี่บ๊อบแล้วมันไปโดนพี่พงษ์
เดี๋ยวยิงคืนเลยเดี๋ยว พันยาก่อนเกาะก็แตก
ไม่ได้ตั้งใจ
ยิงซะเกาะแตกเลย
ไม่ได้ตั้งใจพี่พงษ์ไม่ได้ตั้งใจนะ โอ้โห
อ้าวตาย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปละมันอยู่ละ อ้าวใครยิงใครอะนะชุบเดี๋ยวนะ มันยิงกันเองละ
โอ้เจ๊ทำหนู ทำหนูทำไมไม่ได้ปล่อยตายนะ
ชุบ โอ้ลืมพันยา
อย่า
นี่ก็โดนสะเก็ดปืนไปด้วยโดนกระสุนด้วยเนี่ย เกาะแตกเลย
อย่าอย่า เนี่ยหมวกแตกอุ้ยหมวกหายเลยยิงหนูหมวกหายเลยพี่พอง
ฮะ
หมวกหนูแตกหมดเลยต้องเสียหมวกหนูไปเลย
อ้าวชนะ เป็นไงล่ะครับ ไปออกไปต่อยดูดิ
สายหรอ
ออกไปต่อยไม่ต้องยิงแล้วทีนี้ออกไปต่อย ออกไปอยู่ตรงกลางนู่นน่ะ ไม่ต้องยิง
บอกเลยที่ที่เราเราไม่เอาแบบ คะแนนของ
มาเอามาต่อยกันอยู่นี่เอามาต่อยกันอยู่กลางลานนี่มา
คะแนน
ดูที่ใครจะรอด
หนูว่า พี่ฮอนเลย เราลอง
มาทางนี้ออกมา
พี่บอก
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
พี่บอกบอกนะพี่บอกพี่บอก
มาดิ เฮ้ยมันยิงมาใครยิงใครยิงใครยิง
อย่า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 
อ้าวหมด
อย่า
ชนะ <laughs> ว่าจะออกมาต่อยซะหน่อย
อย่า
แปดศูนย์เลยเป็นไงล่ะคะ จะต่อยไม่ได้ต่อยเลยมันจะยิงยิงกันทั้งเกมอีกแล้ว
แปดศูนย์เลย พอต่อยพี่พี่บ๊อบยิงมาเอ้ยทำไรน่ะ
ก็เลยไม่ได้ต่อยเลยยิงกันทั้งเกมอีกโอ้โห
นี่แหละถ้า
บอกให้สร้างห้องสี่เกมแล้วก็ไปต่อยกันรวมกันอยู่ตรงกลางแล้วไปต่อยกันใครจะเหลือคนสุดท้ายก็โดนหักหลังเป็นไงโดนลุมยำเลยเป็นไงล่ะ
ยำเละเลยทีนี้เนี่ย